สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เป็นครับเมื่อวานนี้ผมจบลงตรงที่ว่าพระเจ้าตรัสกับอับราฮัมครับว่า ให้ไปยังดินแดนที่พระเจ้าสำแดงกับท่าน แต่อับราฮัมกลับเจอดินแดนคานาอันที่แห้งแล้ง ผู้คนล้มตายเพราะการกระดานอาหาร แล้วหลังจากนั้นอับราฮัมก็ตัดสินใจว่าถ้าจะเอาชีวิตรอด รวมทั้งครอบครัวของเขาจะรอดด้วยเขาต้องหนีไปที่อียิปต์ ในขณะที่พระเจ้าตรัสว่าไปยังดินแดนที่เราสำแดงแก่เจ้าอับราฮัมกลับเจอดินแดนที่แห้งแล้งพี่น้องคิดยังไงครับ อับราฮัมมีความรู้สึกอย่างไรครับผิดหวังไหมครับ ต่อมาพระเจ้าก็ตรัสบอกว่าเจ้าจะมีลูกหลานสืบเชื้อสายมากมายดั่งดวงดาวในท้องฟ้า ไม่มีสัญญาใดนะครับที่ทำให้อับราฮัมมีความสุขได้มากขนาดนี้แล้ว แม้ว่าตอนนี้ท่านจะอายุ75ปีท่านก็ยังมีความหวังที่จะได้ยินเสียงลูกๆวิ่งเล่นกันในเต็นท์ของท่าน แต่พออายุ85ก็รู้สึกว่าพระเจ้าเงียบมานาน พระเจ้าได้ใช้เวลาทดสอบความศรัทธาความเชื่อของอับราฮัมนานขนาดนี้ พี่น้องคิดดูนะครับ อายุ75พระเจ้าสัญญาว่าจะมีลูกหลาน85รอมา10ปีครับ ก็ รอไม่ไหวแล้ว ท่านก็เลยคิดแผน2ครับเป็นแผนสำรอง กับทาสสาวที่ชื่อว่านางฮักกา เป็นสาวใช้ทาสสาวชาวอียิปต์นะครับ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนที่พระเจ้าสัญญาอายุ75ตอนพระเจ้า ทำตามสัญญาอายุ99ครับ เขารอมาเกือบ25ปีเต็มนะครับ พระเจ้าย้ำคำสัญญาตอนอายุ99อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2แต่คำสัญญาครั้งนี้ กลายเป็นเรื่องตลกสำหรับอับราฮัมนะครับ เขาได้แต่หัวเราะ เขาจะได้เป็นพ่อคนตอนอายุ99หรือ ซาร่าที่มีอายุน้อยกว่า10ปีจะใส่ชุดคลุมท้องตอนอายุ90หรือ ทั้งสองได้แต่หัวเราะเยาะให้กับความคิดแบบนี้ เป็นเสียงหัวเราะเยาะที่ระคนความโง่เขลาและความเจ็บปวด พระเจ้ามาจุดประกายความหวังให้กับคนที่เป็นหมันว่าเขาจะมีลูก พระเจ้ามาจุดประกายความหวัง จากที่พระเจ้าเงียบมาเกือบ25ปี และเขาก็ทำตาม ที่พระเจ้าต้องการไปแล้วโดยแผน2ก็คือเขามีลูกชื่ออิชมาเอลกับสาวใช้ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความโง่เขลาและความเจ็บปวดไหมครับ ดูเหมือนว่า พระเจ้าก็นั่งดูพวกเขาแก่ลงไปเรื่อยๆ พระเจ้ากำลังเล่นเกมอะไรอยู่ พระเจ้าต้องการอะไรกันแน่ พี่น้องครับ พระเจ้าต้องการอะไรกันแน่จากอับราฮัม และสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากอับราฮัมนั้น ก็ยังเป็นสิ่งเดียวยังคงเป็นสิ่งเดียวกับที่พระเจ้าต้องการจากเรา และนั่นคือความศรัทธาความเชื่อศรัทธานั่นเอง ในพระคัมภีร์กล่าวชัดเจนครับว่าพระเจ้าต้องการความเชื่อศรัทธา และนั่นก็คือบทเรียนที่อับราฮัมได้เรียนรู้ในที่สุด อับราฮัมเรียนรู้ ที่จะเชื่อ ในตอนที่ไม่มีเหตุผลอะไรจะให้เชื่ออีกแล้ว เขาเรียนรู้ ที่จะต้องเชื่อ แม้ว่า ดูเหมือนพระเจ้าช้าอยู่ เขาเรียนรู้ที่ต้องเชื่อแม้ว่า พระเจ้ายังเงียบ แต่เขาได้ยึดมั่นในพันธสัญญาพระสัญญาของพระเจ้า และถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีชีวิตอยู่จนเห็นชาวฮีบรูชาวอิสราเอลมากมายเต็มแผ่นดินเหมือนดวงดาวเต็มท้องฟ้าเหมือนเม็ดทรายในทะเล แต่เขาได้มีโอกาสเห็นซาร่าตั้งท้องครับ และลูกชายคนเดียวของเขา ลูกชายคนนี้ควรจะเป็นอนุสรณ์ทางความเชื่อที่น่าขัน สมกับชื่ออิสอัคซึ่งมีความหมายว่าเขาหัวเราะ พี่น้องครับ เวลาที่ อับราฮัมนั้นเรียกอิสอัค เราลองคิดดูนะครับว่าเราตั้งชื่อลูกเราว่าหัวเราะ มันสะท้อนอะไรครับ มันสะท้อนถึง ความบกพร่องความอ่อนด้อยความขาดแคลนความเชื่อศรัทธาที่เขาเคยมีกับพระเจ้า แต่ทุกครั้งที่เขาเรียกชื่ออิสอัคตั้งแต่เล็กจนทั้งถึงโต พี่น้องคิดดูครับเป็นการย้ำเน้น ว่าเขาได้ ขาดความเชื่อมากขนาดไหน แม้ว่าเขาจะเป็นบรรพชนแห่งความเชื่อบรรพบุรุษแห่งความเชื่อเป็นบิดาแห่งความเชื่อ แต่ถึงตอนที่พระเจ้าเงียบ พระเจ้าไม่ตอบ เขาก็หวั่นไหวเหมือนกันนะครับเหมือนกับพวกเราครับ พวกเรา ทุกวันนี้หลายเลยท่านรวมทั้งผมด้วยก็หวั่นไหวเหมือนกัน หวั่นไหวในความศรัทธาที่มีต่อพระองค์ อาจจะมีคำถามมากมายกับการทรงเรียกที่พระเจ้าเรียกเราออกมารับใช้พระเจ้า หรือเรียกเราออกมาที่จะอยู่ในแผนการพระทัยของพระองค์ หลายๆครั้งเรามองดูสถานการณ์ภายนอกรู้สึกหวั่นไหวเหมือนกันไม่แน่ใจ แต่ ผมอยากจะเตือนสติและหนุนใจพี่น้องครับว่าเราต้องยึดในพระสัญญาและการทรงเรียกที่พระเจ้า มอบให้กับเรา ด้วยเครื่องมือที่สำคัญที่สุดครับก็คือ ความเชื่อศรัทธา หรือ faith นะครับ การที่เรามีความเชื่อศรัทธา ในพระองค์ และความศรัทธานี้เองนะครับเกิดจากพระวจนะของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้า เราต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า แม้ว่าพระเจ้าไม่ได้ปรากฏกับเราโดยตรงแต่พระสัญญาของพระเจ้าในพระคริสตคัมภีร์นั้นก็ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ และเราได้เห็นภาพรวมในขณะที่อับราฮัมนั้นไม่ได้เห็นภาพรวม เขาเผชิญกับความเสี่ยงความไม่แน่นอนและความไม่แน่ใจ มากมายครับ แต่ด้วยความเชื่อศรัทธาที่เขามีมากกว่าเรา ทำให้เขาสามารถที่จะเดินไปถึงพระประสงค์ของพระเจ้าพระทัยของพระเจ้าที่ตั้งไว้ สำหรับชีวิตของท่าน ฉันใดฉันนั้นครับในวันนี้พี่น้องครับ เราได้เปรียบมากกว่าอับราฮัมมากมายครับ เพราะว่าเรามีพระสัญญาของพระเจ้าบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ชัดเจนเรียบร้อย แต่น่าเสียดายที่หลายหลายท่านหลายหลายคน ไม่ค่อยยอมอ่านพระคัมภีร์ ไม่ค่อยอยากจะเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้า หลายหลายคนมีความประสงค์ต้องการให้พระเจ้าเป็นตู้ ATM นะครับ ไปถึงก็เสียบบัตรครับแล้วก็กด จำนวนตัวเลข หลายๆคนนั้นเข้าหาพระเจ้าด้วยการอธิษฐานแล้วก็เหมือนกับเป็นการเสียบบัตรนะครับแล้วก็กดรหัส แล้วอยากจะให้ ATM นั้นได้ ตอบคำถาม ว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับและน่าเสียดายเสียใจอย่างยิ่งสำหรับคนที่คิดอย่างนั้น พระเจ้าต้องการให้เราลงทุนความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าครับ และความสัมพันธ์นี้เองนำมาซึ่งพระพรที่มีการย้อนสะท้อนกลับมาถึงเราแน่นอนครับ ตามพระสัญญาของพระองค์ เมื่ออับราฮัมนั้นยอมรับ ในพันธสัญญาที่พระเจ้าให้กับเขา แม้ว่าเขาอาจจะขาดตกบกพร่องบ้างเขาอาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่เขาไม่ละทิ้งความเชื่อศรัทธาที่มีในพระองค์ ในพระเจ้า ที่ท่านรู้จัก ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับหลายๆครั้งทีเดียวในชีวิตของพวกเราเราก็อาจจะมีวาระหรือมีโอกาสที่เราจะ ดูเหมือนว่าจะ ล้มเลิกจะท้อใจท้อถอยไม่เอาแล้ว ผมอยากจะหนุนใจครับว่า ถ้าเราท้อ ก็ท้อได้นะครับแต่อย่าถอย แต่ถ้าเมื่อถึงเวลาที่เราถอย ก็ ไม่อยากให้ถอยแต่เมื่อท่านถอย สิ่งที่ผมจะขอท่านอย่างหนึ่งขอร้องครับว่าอย่าทิ้งความเชื่อศรัทธาในพระเจ้า อย่าทิ้งความเชื่อความศรัทธาในพระเยซูคริสต์ครับ ขอให้ท่านยังดำรงไว้ ซึ่งความเชื่อศรัทธานี้แม้ว่าพระเจ้ายังเงียบอยู่ แม้ว่าท่านจะตกอยู่ในวิกฤตการณ์ในความทุกข์ยากลำบากในคำถามต่างๆมากมาย อย่าปล่อยให้คำถามนี้ มันเติบโตขึ้นนะครับ เราจะต้องใช้ความเชื่อความศรัทธากำราบมันครับ จะต้องทำลายคำถามเหล่านี้เพราะว่าอย่างน้อยๆเรารู้ว่า เรารู้จัก พระองค์ผู้ที่เราเชื่อ เรารู้จักพระองค์ผู้ที่เราเชื่อเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าได้สำแดงพระองค์ พระเยซูคริสต์ได้สำแดงพระบิดา พระคัมภีร์ได้สำแดงพระเจ้าตรีเอกานุภาพ เราต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอด แน่นอนครับพระผู้ช่วยรอดไม่เพียงแต่รอดฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น แต่เราจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบาก และเราจะรอดปลอดภัยเราจะสามารถรักษาความเชื่อของเราไว้ได้ ขอให้เราพึ่งพาในองค์พระเยซูคริสต์ครับอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์อย่าได้ขาด ยังคงรักษาไว้ซึ่งสามัคคีธรรมที่เรามีกับพระเจ้า แม้ว่าเราจะผิดหวังในพี่น้องบางคน หรือบางท่านอาจจะผิดหวังในผู้รับใช้พระเจ้า อาจารย์ศิษยาภิบาลก็ตาม ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ในการที่เราจะดำรงไว้ซึ่งความศรัทธา ในพระเยซูตลอดไป เมื่อเรารับบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์นะครับเราสัญญาว่าเราจะติดตามพระเยซูตลอดไป ตลอดชีวิตครับนั่นแหละครับคือการดำเนินดำรงไว้ซึ่งความเชื่อศรัทธาในพระเยซู ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้จากชีวิตของอับราฮัม ทำให้ข้าพงหลายรู้ว่า ชีวิตของข้าพงหลายก็ไม่ต่างกัน แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตของข้าพงหลาย ได้ อยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าอับราฮัมในสมัยนั้นมากมาย เพราะว่าข้าพงหลายมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าพงหลายมีพระวจนะของพระเจ้า ข้าพงหลายมีคริสตจักรของพระองค์และพี่น้อง ที่รักข้าพงทั้งหลายอยู่เป็นห่วงใยข้าพงทั้งหลายอยู่ และขอบคุณพระองค์ที่หลายครั้งทีเดียว ประสบการณ์ของพี่น้องหลายๆคนได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้าเป็นการส่วนตัวแล้ว แต่มิวาย ที่เมื่อปัญหาโถมทับมาอีกรอบหนึ่ง ข้าพงหลายมีความรู้สึกเจ็บปวด ข้าพงหลายมีความรู้สึก ในการที่จะสงสัยพระองค์ไม่ไว้วางใจพระองค์ ขออย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์ครับ พระองค์ครับขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า ขอสรรเสริญ และขอพระองค์ได้ทรงเป็นพระผู้ช่วยรอด พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยรอดและองค์ผู้เป็นเจ้าของข้าพงหลายอย่างแท้จริง ขอขอบพระคุณพระองค์ขอมอบชีวิตถวายแด่พระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอโปรดดูแลข้าพงหลายด้วยเถิด ทรงตอบข้าพงหลายผ่านทางความเงียบด้วยเถิด สรรเสริญขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน